และสำหรับใครที่สนใจจะ support ช่องผมผมก็สามารถที่จะ สมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มข้างๆปุ่มติดตามในช่องผมก็จะได้ในส่วนของสติ๊กเกอร์ครับผมนะครับที่ emote ที่ผมวาดเองแล้วก็จะมีในส่วนของตัวป้ายชื่อครับผมนะฮะก็เริ่มต้นที่15 บาทต่อเดือนยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่มาสมัครด้วยครับผมนะครับ โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ทำอะไรครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปกับผมนะฮะเหมือนสรุปข้อมูล Mob Vote กับผมในปี 2023ครับผมนะว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างครับผมนะฮะซึ่งมันมี 3 ตัวด้วยกันนะผมเราจะมาเริ่มที่ตัวแรกครับผมม็อบตัวแรกครับผมก็คือ crab หรือปูครับผมนะฮะม็อบตัวนี้ก็จะอยู่ในป่า biome mangrove ครับผม แล้วเจ้าปูเนี่ยครับผมมันจะ drop item ที่ชื่อว่า crab claw ครับผมเป็นก้ามปูถามว่าที่ทำอะไรได้บอกเลยมีประโยชน์มากก็คือ เจ้าเนี่ยจะสามารถทำให้เราสามารถที่จะวางบล็อกได้ไกลขึ้นครับผมแต่ในคลิปเนี่ยมันไม่ได้โชว์วางยังไงครับผมนะฮะก็ต้องดูว่าผมถ้าเกิดอยากให้ม็อบตัวนี้อยู่ในเกมก็คือโหวตตัวนี้ครับผมนะฮะโอเค ต่อมาครับผมม็อบตัวที่2ครับผมแล้วเจ้าเนี่ยมันก็คืออาร์มาดิโลหรือตัวนิ่มครับผมเดี๋ยวมันจะอาศัยอยู่ใน
Huh?
biome ร้อนอย่างสวาน่าเนี่ยครับผม
Oh.
แล้วเจ้าเนี่ยครับผมนะสามารถทำอะไรได้ครับ
This is the armadillo, one of the mobs that wants to join Minecraft.
ผมคือเจ้าเนี่ย มันจะมีของ drop ของมันก็จะเป็นเหมือนตัว เปลือกหรือกระดองมัน
It lives in warm places, like this savanna biome.
ครับผมซึ่งสามารถที่จะ มาทำเป็นชุด เกราะให้กับ สัตว์เลี้ยงของเราได้
The armadillo drops scute,
ครับผมนะครับเผื่อใครสนใจก็สามารถที่จะโหวตตัวนี้ได้ครับ
which can be used to craft armor for your wolf.
ผมก็เฟี้ยวอยู่ เหมือนกันครับผม แล้วก็ม็อบสุดท้ายครับผมนะครับเจ้านี่ครับผมก็คือในส่วนของตัว นกเพนกวินครับผมนะครับ โดยเจ้าเนี่ยผมก็จะมีไวรัสของมันเป็นตัวโตกับตัวเด็กครับผมโดยเจ้าเนี่ยสามารถพบได้ครับผมใน biome ที่เป็นพวกโขดหินครับผมนะครับถามว่าจะทำอะไรได้ครับผมก็คือถ้าอยู่บนบกเนี่ยมันจะเดินค่อนข้างที่จะเชื่องช้าซุ่มซ่ามครับผมนะครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในน้ำเนี่ยครับผมตัวเนี้ยก็สามารถจะช่วยให้เรือของเราเนี่ยว่ายน้ำได้เร็วยิ่งขึ้นครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้มันทำยังไงนะฮะ ถ้าคุณสนใจม็อบตัวนี้ก็ผมก็สามารถที่จะโหวตม็อบตัวนี้ได้ครับผมในงาน Minecraft Live ก็ผมนะครับโอเค โดยไองานที่ว่าเนี่ยผมมันจัดวันที่15 ตุลาผมเวลาประมาณเที่ยงคืนของบ้านเราครับผมนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนช่วยอย่าลืมกดไลค์ช่องมาสคายสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาผมสวัสดีครับบ๊ายบาย